สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับผมก็มาอยู่ที่นี่แหละหมอชิดนะครับ
คุณสิทธิพรปัจจัยนะครับเดินทางไป บ้านนาถ่อนบ้านกลางนาถ่อนนะครับ
ไม่บอกว่าจะเดินทางไปไหนนะพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าเป็นไง เนื่องจาก จะมีวันหยุด
คุณโสพลพึ่งสกุลนะครับที่เดินทางไปธาตุพนมนะครับ
ต่อวัน 3 วันต่อเนื่องนะครับ จันทร์พฤหัส
คุณโสพล
เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ
พึ่งสกุลนะครับ
บางออฟฟิศบางบริษัทก็ชดเชยวันจันทร์ด้วยนะครับก็
คุณโสพลพึ่งสกุลนะครับ
ส่วนผมไม่ได้
ที่เดินทางไป
ก็
ธาตุพนมนะครับ
แต่ก็จะเดินทางไปครับก็นะเดี๋ยว
รถจอดช่อง 104 นะครับ
น่าจะเป็นคันนี้ละมั้งครับเนี่ย นะคนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ที่คน
คุณนฤมลนะครับ
หมอชิดนะครับผมโอ้สุดยอดนี่แหละ
ภาพสุวรรณนะครับ
บรรยากาศอยู่ข้างในนะ
คุณนฤมลนะครับภาพสุวรรณนะครับ
ข้างในนะ
รถรอที่เดินทางไปนิคมคำสร้อยนะครับรถจอดช่อง104นะครับ
เย้ น่าจะเป็นคันนี้แหละครับคันนี้มาแล้วเดินทางด้วยบริษัทขนส่งคือรถบขส99นะนี่นะ ออก 6:30 นะ
เอาขอเชิญนะครับสำหรับผู้โดยสารที่ไปบ้านตาขุนพระคุณเขาต่อพังงา
เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวรอ 6:30นะ
โคกกอยไปทางภูเก็ตนะครับกับรถเที่ยวเวลา 18 นาฬิกานะครับ
คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลย
นำตั๋วติดต่อชานชาลา107เลยนะครับภูเก็ตนะครับเชิญเลยนะครับ
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวให้เขาเตรียมตัวสักพักแล้วค่อยยื่นตั๋วให้เขานะครับน่าจะเป็นคันนี้แหละแล้ว ชานชาลาที่108นะฮะก็ โอ้โห เอาบรรยากาศข้างในนู่นนะก็ดูเลย โอ้ยหิวข้าวก็หิวครับตอนนี้ ทีแรกผมลืมไปว่ามันเป็นวันหยุดต่อเนื่อง3วันด้วยไงก็เลย โอ้ การที่จะเดินทางนะก็บรรยากาศนี่นะ หมอชิดตอนนี้นะครับ นอกชานชาลาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ข้างในนู่นนะตั้งแต่นู่นเลยฮะฝั่งนู้นมาเข้าไปนี่ไล่ไปนี่เลยฮะนี่ คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับก็ ของผมไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงตอนไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวเช็คเวลาก่อน ออก 6:30เขาไม่แจ้งว่า ถึงกี่โมงนะ แต่อย่าให้ถึงเช้านะเช้าเพราะมันค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวให้ เจ้าหน้าที่เขาพนักงานของเขา นะเดินไปถามเขาก็ได้นะ นี่แหละ 6:30น่าจะใช่ นะ นี่นะครับ พี่อันนี้ใช่คันนี้ป่ะครับ ครับคันนี้แหละ คันนี้ครับโอเคมาถูกเขาโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับว่าผมจะไปโผล่ที่ไหนนะโอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเช้านี้ก็นี่เลยบรรยากาศ ลงจากรถแล้วเรียบร้อยก็ เฉลยนะ กลับบ้านครับพี่น้องไม่ได้ไปสายกลับบ้านนะครับรอคนมารับเมื่อกี้โทรคุยกันแล้ว นู่นขับรถไปเติมน้ำมันอยู่ที่อำเภอนู่นเลยรอกัน นะก็บรรยากาศเนี่ยเช้าๆอย่างเงี้ยนะต่างจังหวัด สดชื่นครับ รู้สึกว่า นานๆมาทีการเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นตลอดนะครับผม ปกติหน้าวัดตรงนี้มันก็จะไม่ อันนั้นเท่าไหร่นะปกติแต่ก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ก็ดู ถ้ามาลงดึกๆมาก็มาเจอบรรยากาศนี้มันก็ไม่น่ากลัวนะนี่เป็น ประตูโค้งวัดน้ำขุนนะโอ้โหนี่เลย สายจวดเลยเนี่ยสายจวดมาแล้วเนี่ยเฮ้ย สวัสดีครับ โอ้นี่
ดีครับ
โชเฟอร์
เอ้า มาทีแรกไม่เคยนอนนี่
อาตบเจ้าไม่เนาะ
นี่นุ่ยตุกวันนี่นุ่ย
มาไม่ส่วนเที่ยงไงนะ
เออคนนี้นี่
ไป นะ
เคยนี่
ติงใต้ตราเซนเดอร์
น่า ร้านมันก็
นี่ก็ลวกบ่ เนี่ยโชเฟอร์เราวันนี้
นี่ร้านนี้
ร้านนี้ก็ไหนตัวร้านนี้ก็บ้านร้านนั้นก็ได้
ร้านไหน
ไป
โอ้วะ
ซื้อเนื้อไปซอยจุก่อน แกซี่แดง
ไป
ฮะ
ไปซื้อมันตัด
อ้าว ไอ้ที่ว่างไหนเจ้า
เออ บ้านบางเตียนเกมรา
เอ้ยโนโรเวียนะเกมราช อุ้ยอากาศสดชื่นครับนี่ น้ำฝุ่นบ้านผม
ไปเยอะบอก
นี่
นั่นเลย นี่บอก
บอแม่น
ก็ปิดเลย
ขายนู่นน่ะ
นี่เหรอ มันไม่นี่เลยบอก เนี่ยจะไปที่เรา
นู่นนู่นข้างหน้าจะไปซื้อนู่น
บอก
เออ เอาโอ้โห เย็ดแค่ มันได้อยู่มันได้อยู่เย้ ไปเว้ย โอ้โหสุดยอด เอาไม่วานต้องเคยระวังดาวยังไงอ่ะ ไม่วานต้องเคยระวังดาว ดาวซ้อนเองมาไปอย่างนี้ครับครับครับ โทรหาบอลำ นี่นะบรรยากาศต่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับโอ้โหอากาศ ไม่ถึงกับหนาวเลยเย็นแบบพอดีพอดีอะนี่ ดูจากโชเฟอร์ปากซีดแล้ว ไม่ได้อะไรนะไม่ได้แดกน้ำท่อมนะ นี่ร้านนี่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  นี่แหละนี่แหละ นี่นี่ นี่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 นัวนี่ โอ้ย นะ โชเฟอร์ซิ่งเนี่ย มีเนื้อเหมือนเดิมมาแล้วมาแล้วพี่ มาอุดหนุนนะครับคราวที่แล้วก็มา วันนี้ก็มาอีก
คือได้มาอีกเนาะบ้านตอน
เอารถตัวครับ <laughs> มารอบนั้นเอารถไปไม่ได้จอดรถทิมไว้ มาคราวที่แล้วครับ ไม่ได้เมาหรอกแต่คือพักผ่อนไม่เพียงพอ อันนั้นแหละลองดู แล้วก็ขับรถไปไม่ได้ก็เลย
เอาบุญจนกลับบ่ได้
แมนครับแล้วก็ทิมรถไว้นี่แล้วก็ได้กลับเอารถมา เอาจวดเลย นะเอาโลนึงครับ ก้อยสร้อยจุนะนี่ เช้าเช้านี่มาอุดหนุนพี่ครับรอบสองนะครับวันนี้ก็นี่เลย อุ้ยเนื้อก็ยัง สดสดอยู่นะก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ นะโอเค สั่ง1 โลเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะ เดินทางต่อ พี่น้อง โอ้มันได้มันได้พี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยหูสดชื่น หายใจโล่งปอดเลย บอกลง เลยนะ บอกลงด้วยวันนี้บอกลง อากาศก็เพิ่งจะเย็นวันนี้ด้วยนะ ผมมาที่ไรนี่ เย็นทุกทีเลยอากาศ มันได้อยู่มันได้อยู่มันได้อยู่ พี่น้อง เนี่ยบรรยากาศโดยรวมๆมันต่างจังหวัดเป็นอย่างนี้เลยเช้าเลยครับ เบอร์นะครับ ลองฟิตนะลองฟิตวันนี้ ลองฟิตมารับนะครับลองฟิต นี่เลยครับฮอดบ้านแล้วพี่น้องนี่เลย มาทานเว้ยเดือดเดือนะ
โอ้ อันตรวจตังกีบเป็น
นี่ฮะโอ้ยได้กินแท้ละมื้อแรกนะครับ นี่เลย นี่หนู
เดี๋ยวนี้
ได้สามโตนะ นี่กำลังใจ
ตัวน้อยน้ำ ยิ้ม
ตอนเช้านี้ก็นี่ไปก่อนนะ สีก้อย
สีก้อยป่ะ
สีก้อย สีก้อย สีก้อยเนื้อครับ ก้อยเนื้อ
บ่
โอ้ย
หลุนมา
เจ๊งวะ
เยอะเลย
บ่อยู่เจ๊ง อยู่เจ๊งโอ้ย
เยอะเจง เยอะเจงก็หวานเดี๋ยว
ไอ้ลืม ปลุยปลุยหมู
เนี่ย จะก้อย ก้อย ก้อย ก้อยเนาะ ก้อย เอ้ย ใหญ่ๆ นี่ ก้อย
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อ
ก้อยชิ้น
โดยบ่าวโหลดครับ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานานแล้วเนี่ย คือเก่า
คือเก่า
คือเก่าพี่น้อง นี่ หากินง่ายๆ หากิน กินง่ายๆ ครับพี่น้องบ้านเฮา ร้านก็อยากได้นี่เพิ่นก็ได้ จุ๊บนั่นละ นี่อ่ะ แบบมึงไม่ได้เหรอ
อยู่แตกได้วะ
ไทยแมงเบิ่งเนี่ย
ยกโป้ ยกโป้ ยกโป้สิ
อันนี้ลูกผู้ใดนี่ นี่ลูกใครเนี่ย
ลูกนายสมัคร ลูกเดือน
อันนี้พ่อปูเป้ครับ คนไปหาหนูมาเนี่ย ตัวน้อย
หาอีหนู เดี๋ยว ตัวเคลียร์
หืม โอ้
มาวิ่งไหน มาตะดัว มาวิ่งไหน
มามอง
ไปติดตะกาบเดิมหนึ่งน้อง
นี่หลังจากเฮ็ดแล้วแล้วครับ นี่ก็เป็นเฮิร์นเซนเนี่ยนะ
ไอ้อันนี้
กระบุงอาจารย์ อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อกับก้อย
อ่อมซี้นนะเนี่ย
อ่อมซี้นบ่
ซี้น
อันนี้หางหนู
นี่ อันนี้เหล้าขาว
เอากระบุง โนตรา
ไปก้อนไปเข้ากัน
นี่แหละ เอ้ย ดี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 
เดี๋ยว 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 ลิ้นใหม่ ไปปาลิ้นใหม่ก่อน เอ้ย
โอ้ก็แบบ โอ้ พวกลิ้นป่าลิ้นใหม่เนี่ย ว่าหนูร้อยเลยนะ
ผมละ
ขมแม่ง
ผมใส่กันเลย
แซ่บหลายพี่น้อง
ฮ้อน ฮ้อน
ไปประเทศ ประเทศผู้เดียวนั่นละ
แบบแซ่บ
มา ได้เวลาแล้วครับนี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องมา นี่ กับทีมงาน บ่าวไทบ้าน
แซ่บน้องพี่
สลัดซอกันนะ เนี่ย
ซอแซ่บๆ หลาย แซ่บบ่หลายก็แซ่บซื่อนี่ล่ะ
กระดูกบ่ดิ
ลูกอีสานจ้ะ
มา โอ้ กำลังพอดีเลย
บานบานบาน
ลูกอีสานจังซี่ล่ะ
โอ้ นี่แซ่บแซ่บหลายพี่น้อง มาแล้ว
แซ่บบ่
กันก้อย
ม
จับจับ
ลุงยาต้องไปปลูกด้วยเนาะมื้อนี้เนาะ
บอก
มา
ย่านนักปลูก ย่านปลูก
ไหน
ดำเลยปลูกนี่ติ๊ก
มามามา
ข้าวเหนียว
นั่งเลย
ก้อย
ก็บัวมากิน
ออมเนื้อ
นั่งจะปั่น
แมลงแกงก้อยหนู
จมหาวันลูกมาดอกมา
ใจลุงจำชื่อ
เอ๊ะเอาอย่างนี้
หมูกันน่ารัก
เฮ้ย
ใช่
สิ่งตุ้ยนั่น
ขนาดจะมา
ก็นั่นเอาไว้ก่อน
เอาเลยกินหาก่อน
กินผักลิ้นฟ้า
โอ้ยบะใหม่มันแซ่บ
โอ้เรียงเลย
น่าตะเคียนเราซื้อมา
โอ้ยมันได้
ของเท
พอดีเลย
หืม
เอาพอดีกันเนี่ย
เออบ่ทรงเลย
อืม
เหมือนไม่เคยบายที่เดินไปชิมา ไปแล้วลงมา
ก็บัวมากินแล้วมากินข้าวน้ำยายหน่อยมา
ลงนะ
ควรจะพี่ลูกมา มาเลี้ยงน้ำนอกเร็ว
อยู่สะท้อนแสงนะครับโอ้ยแซ่บ
ยอดแสงเนี่ย
แซ่บอยู่ใช้โจว่าท่านในซีมอยู่
ข้าวเหนียวหลายอยู่กินเลยเด้อ
มา
ติ๊บนี่ก็มี
อำนูอ่ะ
เอ้
ออมตัวนี้ออมเนี่ยแมลงจังออมเนื้อหนู
ก็บัวมาอีลามากินข้าวบ่กินและบ่
พาลูกน้องที่ไปนำเด้อ
ง่ายจังเว้ย
เอาลูกน้องที่ไปนำ
ลูกน้องทางใดอีกฮะขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ขี่มอเตอร์ไซค์เรา
มันหูอยู่อ่ะ
ฮะ
โอ้ให้
โอ้จริงๆเอาจุนกิมเสื้อก็เนี่ย
เราให้ไปขึ้นมัน
กลางอ่ะ
น่า
น้องหน้า
โอ้ยจะง่ายไปจะง่ายจะง่าย
โอ้ตรอกเนี่ย
กอยใต้
ขนาดนี้เนาะ
ติดยางอันนี้นั่น
เอ๊ะติดยางแม่เตอร์
ขนาดนี้
จึง
เออก็ตามเรานี่แต่ไหน
ตามเพลานะ
เลี้ยวขวาเจอซาสี
โอ้มันมีแมงภูมันมานำรถประตูนี่มันจะไปเขา
เออคือว่าล่องวะมือนี่
เอา
เขาสวย
นี่นะมา
มากิน
กอยใต้ตีนปีกาโอ้ยจะง่ายจะนับ
นี่มาเอากินข้าว
แซ่บหลาย
อันนี้คือตุ้ยไรสุดยอดเลยเนี่ย
วันน่ะ
ตุ้ยกันได้พังคล้อย
ที่บ้านกันนั่นแล้วก็ใส่
ใส่
หวานเลยเนี่ย
เดี๋ยวบ้านไตรที่ก็มอยนะ
เนาะอะไรน้องนาเต้นรับมาหน่อยเอง
ครับครับ
ก้อยกินเหนียว
น้ำนอกว่าไง
โอ้ยจะง่ายอยู่คิดถึงแล้วคิดถึงแล้ว
เด้งเต้ยเต้ยบ่เนี่ย
ก่อนจะวันนี้เนาะ
มาผมยังไม่ยังต้อง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหมครับ กิน
อยู่กับไอ้แซ่บว่าผม
ชูรอยตาจ้อย
ด้วย
ข้าวเหนียวหลายอยู่กิน
เป็นเต้บายบายก็
ต้มไปย่าง
โง่รถเนี่ยเจริญ
เป็นไหนซีรีส์แซ่บบอสซีรีส์
บ้านหมุยนี่
เลือกปากประคำเลยว่างัดงัด อ่ะ ขออนุญาตกินก่อนครับพี่น้อง